เฮ็ดหยังกันล่ะ
ทำคลิปค่ะ
พอเฮียมาวงแตกเลย <laughs> นี่โอ้โห รถเล่ไหมครับรถเล่
รถดีครับผม
นี่ หวานขับรถเป็นเหรอลูก
ขับเป็นค่ะ
ไม่ธรรมดาเนี่ยใส่แว่นดำด้วย ทำคอนเทนต์
มองไม่เห็น
นี่ ที่นี่มีแต่สาวๆนะครับช่างกล้องนะครับแล้วก็คนเข้าฉากนะครับมีแต่สาวๆคนขับเดินหารถอยู่เลย <laughs> น้องกอย กอย กอยลูก <laughs> เดินหารถเป็นไดโนเสาร์เลย <laughs> เฮียทีนะ ทำไม บริษัทถึงใช้พนักงานเป็นผู้หญิงรู้ป่ะหนึ่งคือน่ารักอ่อนน้อม แล้วก็ ไม่หงุดหงิดนะครับ <laughs> จริงป่ะไม่รู้นะ <laughs> นี่ไม่ธรรมดานะครับ ลีลาเขาเดินนะครับเขา กำลังเดินดูว่าจะรถคันไหนไปซ่อมนะ นี่เราก็ดูทีมงานในทีดิ เต็มคาราเบลเลย รถ ตอนแรกนะตรงนี้เป็นลานดินธรรมดา ที่จอดรถข้างหน้าไม่พอ มาเทด้านหลังข้างหลังก็ไม่พอ <laughs> รถเข้าเยอะจริง ตอนเช้าๆนะครับตอนนี้เวลา8 โมงกว่าๆน้องๆนะครับเดินดูรถ มองตรงไปนะ เดินดูรถว่าเลือกรถคันไหนที่จะไปซ่อมเลือกรถคันไหนที่จะไปเช็ค เลือกรถคันไหนที่จะไปต่อทะเบียนจะไปเปลี่ยนยางนะครับ นี่ แล้วก็น้องบอมเดินอยู่คนขวานะ น้องบอมเดินเอาสำเนาแล้วเอาทะเบียนพรบใส่รถอยู่ตอนเช้า รถที่จอดตรงนี้นะเป็นรถจองทั้งหมดนะ ปีกซ้ายทั้งหมด จะมีป้ายวางเห็นไหมจองแล้วจองแล้วจองแล้วเนี่ย เอกสารครบรับรถได้เลยนะ แล้วจองรถคันไหนได้รถคันนั้นนะเพราะรถเฮียที387เมื่อเช้านับตกใจเลย เนี่ย จองรถนะจอดที่ร่มนะไม่ใช่ไปจอดตากแดดให้สีเสียนะ เห็นไหม ที่จอดข้างหลังเฮียทีเนี่ย คุณรถจองแล้วทั้งหมดนะ ไม่เหมือนที่อื่น ก่อนขายก็ตากแดด จองเสร็จทะลึ่งเอารถเราไปขายอีกยังไม่พอรับรถเสร็จได้รถอีกคันหนึ่งยังไม่พอจองเสร็จเอาไปตากแดดแต่เฮียทีไม่นะ เฮียทีทำราคาไปทั้งหมด500,000 กว่าบาทนะกับเทปูนนะเพื่ออะไรเพื่อให้ลูกค้า จองรถแล้วจอดรถร่มๆเห็นไหมฮะ ยังไม่พอ ตอนเช้าๆเนี่ยน้องๆมาเช็ดรถให้ทุกวัน เช็ดให้ลูกค้าทุกวันนะ ดูป้ายมีคำว่าจองเห็นไหมฮะ เนี่ย รถทุกคันจองหมดแล้วนะ แต่จอดให้ดีๆยังไม่พอก่อนออกไปเช็คให้อีกรอบ อยากได้รถดี คิดถึงเฮียทีสมชายโชคดีทุกคนครับ